พี่น้องวันนี้อยู่กับแม่นุชสวัสดีจ้าอยู่กับลูกเขยนะจ๊ะไอออยอาบน้ำแต่งตัวอยู่อยู่กับพ่อเยี่ยม
ไอ้อ้อยน่ะ
มัน
พ่อเท่านะจ๊ะ
มันบ่ได้เฮ็ดเวียกซอยเขาเลยมันไล่เขาอันนี้มาฆ่านี่
ปิ้งไก่ลูกปิ้งไก่มาจากตลาด
บ่นั่น มาหอดปุ๊บปนี่
มาหอดแล้วก็กินเลย
บักเบาหวาน
จัก
เบาหวานมันลาขึ้นบ่
มันเบียกบ่เฮ็ด
ยาสีดาลูกเขยสันหลายทั่วสีเขาคลิปน้ำแม่เขาใดเนาะคนดังเด้นี่
กิน กินลงหู
ดังไฟไว้ก่อนละ
กินเสร็จมึงไปเอาหัวขางอันนั้นออก รถเขาสิมาเกตดินใส่
อืมพะโล้พะโล้แม่เฮ็ดได้ลง
เข้าใจบ่นี่
ใช่ป่ะลูก
นี่แซ่บๆได้นี่เออเอาเอาสอนสอนมาก่อนมาดามเร็วๆลูก
ใช่ป่ะ
โอ้ย
ๆลูกเคยเป็นตาสร้างบอฝุ่นเพิ่นหักกันย่ำเพิ่นหักกันเนาะอุ้ย ย่ำเพิ่นหักกัน
ครับ
ไก่ใหม่เดียวก็กินน้ำกัน
ขอบคุณครับ
อืม
อืมว่าเป็นหยังบักหลาว่าเป็นหยังกินเลย
อืมอืมอืมข้าวเจ้าสดใจ
ขอบคุณคือเก่งเลยเลย
เออเขาเจ้ามาพ่อแม่
อ้าวค่ะ
เห็นอันนี้ไงผัดกะเพรา
อืม อืม
เขาพี่เฉียงโอ้ขอบคุณเลย แข็ง
อืมเจ้าสิเจ้าบ่ซื้ออันนั้นเด้ เจ้าสิซื้อสีนี้มาเป็นน้ำนั่นน้ำทุกน้ำมันล่ะ
ไปพี่น้องเขาเศร้าแล้วครับผมว่าน่ะแล้วบักเจิดบักเจิดท่านเลยมาอยู่
น้ำแดงตัวบ้านนี่แล้วอยู่อาบน้ำ
เรียกเนาะครับ
ไปแล้วมาเฮ็ดพะโล้แซ่บบ่
ไอ้
ครับครับ
อืม
สายไฟมันย่างเรื่องเอา
ไม่ไปคำ
เสาถึงค่ำ
แซ่บ แต่ผู้สาวบ้านนี่ตื่นเด้อคุณนายหน่อยข่อย คุณนายหน่อยข่อยบ้านนี่ตื่นเจ้าของน้ำใจเด้
คุณนี่ปึก
กูจะมันบอกลูกกูขึ้นน้องกู
ที่สามโมงขึ้น
ตีสามพักกันเลี้ยงกันกัน
นั่นบ่ ปาด กับบักหลานบ่
ฮะ
เออนั่งจุจีกันนั่นบ่นั่งงอกันนั่นบ่
กักเนาะ
อืมก็
มากันเลี้ยงกัน
ให้บอกอยู่บ่
จุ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  บอกว่าได้ คากิรีบ่าโอ้ยตีสามขึ้นบ้านตีห้า
เขานอนตีสี่
งาม มูเบียกหลาย
แซ่บๆพี่น้อง
กี่ข้าวไปทำกันอันนี้ยังดียุตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาได้กิน
เจอทั้งแล้วเนี่ย ฮะเจอทั้งแล้ว
อืม
อืมใส่เพื่อปีนใจจังเนาะถ้ากินอยู่พี่หน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวเคยยังไงฉันบ้านเนี่ยออกเสด็จมาอยู่เคยยังไงฉันเห็นเวียกแล้วอาบน้ำเคยหน่อยเดี๋ยวซอยจะจักแบกมันอยู่
ไปดู
ไอ้โอ้
เสาหนึ่ง
แล้วลืมไปเออลืมไปถ่ายเว้ย ย่ามมันเฮ็ดเวียกกับบ่ได้ถ่ายลงจังสี่หรอกไปเห็นแต่มันย่ามกิน เออมันเฮ็ดเวียกมันเฮ็ดเป็นอยู่
เขาย่ำประหวานขึ้นแล้วเขาบอกว่าเขาหอมซา
หือความดันพร้อมบ่ลูกพี่
อืม
ว่าบาปก็ได้
วันละโลกกันนะ
ความดัน ความความดันขึ้น
อืม อืม แล้ว
ใกล้ไหมไงอันนั้นมาเนี่ย
โอ้ยไก่ไม่ใหญ่อันไหนซื้อมาแต่ซุมพล
เดี๋ยว
โอ้ย
ว้าย ว่าเท่าว่าลูกเอ้ย
บักอบโอ
โอ้ ย
โอ้ย
ตดจังสี่บักอบโอ
ป้าอันจันมาอันโตหินอันสะเทือนตึ๊ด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 
อุ้ย นี่ไหม
สามตาเลย
บ่เห็นสิแล้วแยงดากน่ะ
เฮ้ยกูกำลังกัดไก่เนาะ
พ่อเฒ่ากับพ่อเฒ่าจังไร
โอ้
โอ๊ยสนใจจะผ้าเข่ามือได้ก็ได้กูละเงืดดอกเว้ย
จังลีจังไรเนาะ
หัดไปตรวจในเด้อลิสะดวงนะ ว่าก็ไปพาออกแน่อุ้ยโผดพ่อสู ว่าแม่นเน่าได้หรอบ่
หืม เจ้าเช็คให้เราเจ้าเช็คของเราเบิ่งซุมื้อหลายบ่บ่
บักลากะเช็คแน่ นี่กินได้เสย แซ่บเสย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อใดก็กินข้าวแต่กับขี้โอ้บ่แม่น ไปเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยจ้าคลิปนี้กับบ่มีหยังดอกมากินโอ้ย
โอ้ย
นี่เล่าเอ้ย
โอ้ย
เจ็บเลยโอ้ย
นี่ล่ะเล่านั่นนี่เนาะ
อุ้ย
โอ้ย
นี่ล่ะ
โอ้ยไง
โอ้ย ผู้ใดสองคนนี่
อืม
บักลาคือบักใหญ่บักเขาคือบักน้อย
จำมูมีป่ะ
อืม
จำมา
จะมูมีมีมี
โอ้ย
เอาพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้แม่นุชนะครับเนาะ
อืมเล็กไงมันเหรอ
มามา
มาแม่บักเคยไง
เอามา
มาจะค่ำแน่เร็วๆ
ทำท่ากัน
เออ
ไอ้
เคยไงก็ทั้งอาบน้ำแล้วเนาะ
นั่งลงนั่งลง
คลิปบ่แตก
ตาเขาก่อนโอ้
โอ้ยบักลาตักเขาเลย
คลิปบ่แตกล้านเนาะครับเนาะเลยซีเรียสฮอดให้ลูกให้ผัว
ยตาเขา
เจ้าคง <laughs> อ้าวเลย
เดี๋ยวมันมีเรื่องสิเกียกันอีกอยู่
ยังยัง
มันมีอีกขอนึงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
ขออย่าง
เออศูนย์อยู่นี่ศูนย์ทั้งหมดเศร้าแล้วยังยังบ่ทันได้แล้วอยู่เดี๋ยว
ง่วง
อืม
เดี๋ยวเจออีก
ชิบหายแล้ว
เออเดี๋ยวเจออีหลีบักกันดีกับพ่อบักกันดีคือกันละดิ มันร่วมหัวกันกับพ่อเฒ่ามันเนาะบักใหญ่กับบักน้อยอ่ะ
เนี่ย
นี่นี่นี่บักเฒ่านี่ล่ะ
บ่มู บ้าบ่เกี่ยวเด้อ
หมูแตง
ข่อยหูแล้วว่าเรื่องหยัง
ตา ตากล้องข่อยเลยบ่ได้กินดอกแพทย์แล้วนะมันเคยไงเอากินอันนี้พัดพัดไก่ฝีมือฝีมือเมียเธอน่ะล่ะฝีมือน้องเฟิร์น
กินกินกินลูกหลากิน
อืมฝีมือลูกหลาน
อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่แปรงฟันมาใหม่
แซ่บบ่ลูกหลาแซ่บบ่
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้คือยกใจครั้งเลย
เอา บอกบอกเพิ่น
ค่ะพี่น้องขอบคุณฮันสาขอบคุณตลกขอบคุณซีเรียสค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับ
อืม
เวียกหน่อยก็มูกินหลายก็มู
คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
อ่า
อุตส่าห์สิบ่บอกเลยได้บ่บอกตอนถ่ายไปเนาะ
เราไปกินยา กินยาอันนี้ก่อนครับโรงพยาบาล
โว้ย
จะไปกินยาสิดวงคุณ